ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube อาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้นำเอา พระร่วงหลังรางปืนกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ครับ หรือวัดพระปรางอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันพระร่วงหลังรางปืน วันนี้ได้นำมา 3-4 องค์นะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ จะมี ผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับ นี่ครับพระร่วงหลังรางปืนนะครับกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปราง อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย ยังมีแบบนี้อีกหนึ่งองค์นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตครับ นี่ครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยม ด้านหลังจะมีเส้นตรงนี้นะครับ ครับขีดยาวๆนะครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อ โอ้ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตกล้องตกครับ เป็นเนื้อ สำริดนะครับสำริดออกสำริดออกสนิมแดงเขียว แก่สำริดนะครับด้านหลังนะครับ และองค์นี้นะครับ แล้วองค์นี้ผสมชินเงินนะครับชินระเบิด พิมพ์นิยมเช่นกันนะครับ ครับดูครับ พิมพ์นิยมเช่นกัน แล้วองค์นี้มีอีกหนึ่งองค์นะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ สวยนะครับในหลังนี้หลังเรียบหลังลายผ้ามุ้งนะครับ เนื้อชินเงินองค์นี้นะครับ เนื้อชินเงิน แล้วก็มาดูกันนะครับ มาดูหลายๆองค์ ครับนี่ครับ นี่ครับ องค์พระชุดนี้ เป็นพระแท้นะครับกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปรางอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย ก็มีองค์นึงนะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ พิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ เนื้อชิน เงินครับ หลังเรียบหลังลายผ้ามุ้งนะครับ แล้ววันนี้ผมจะนำได้สมเด็จครับ สมเด็จ วัด บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ เส้นด้ายนะครับ องค์นี้นะพิมพ์เส้นด้าย งดงามนะครับ เนื้อเก่าแกร่งมากครับ เนื้อสวย ครับ เนื้อสวยมากครับท่านผู้ชม นี่ครับ จะมองไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่นะครับ ต้องถ่ายเป็นภาพวิดีโอเป็นภาพถ่ายไว้แล้วก็มาทำภาพสไลด์จะเห็นแจ่มครับถ้าใครสนใจนะครับถ้าใครสนใจเบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้ 0946204471 ครับ 0946204471 อย่างองค์อยู่ในคอผมเป็น พระสมเด็จ แล้วกลับกล้องเลยครับนี่ เป็นพระสมเด็จ เนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ เป็นรูปหนุมานแต่เป็นเนื้อทองคำนะครับทองคำแท้ องค์นี้นะครับท่านผู้ชม เป็นเนื้อทองคำนะครับไม่ใช่เนื้อผงนะครับเนื้อทองคำแท้ สมเด็จทองกู่วังหน้าสมเด็จพระจารย์โตผู้สร้างนะครับท่านใดสนใจนะกราบเรียนเชิญนะครับ 0946204471 พระร่วงยังประมาณ ทั้งหมด4องค์นะครับ เป็นพระแท้นะครับกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปรางอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย นี่เองครับ นี่องค์นี้นะครับสวยมากนะครับ เก่าจนระเบิดตัวเองออกมาแล้วครับความเก่าขององค์พระนะครับ สนิมแดงลูกหว้า ท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจกราบเรียนเชิญนะครับ 0946204471 ตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดถูกใจด้วยนะครับกดคอมเมนต์นะครับ กดติดตาม ขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ได้แนะนำรายการ พระ สวยๆงามๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็ได้ชมพระรอดพระร่วงกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปรางไปแล้วนะครับนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ